สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธประจำวันศุกร์ที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้แทนโรงพยาบาลแม่ข่ายและโรงพยาบาลสนาม ที่เปิดให้บริการรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานถุงพระราชทานกำลังใจ และบัตรพระราชทานกำลังใจ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้แทนโรงพยาบาลแม่ข่าย และโรงพยาบาลสนามจำนวน สี่สิบเก้า แห่ง ที่เปิดให้บริการรักษาผู้ติดเชื้อในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานถุงพระราชทานกำลังใจ และบัตรพระราชทานกำลังใจ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นกำลังใจแก่แพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ในการปฏิบัติงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยเข้าพระราชหฤทัยและทรงทราบถึงความเหน็ดเหนื่อยและความอ่อนล้าจากการทุ่มเทกำลังกายและกำลังใจในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งทรงร่วมสนับสนุนสินค้าของเกษตรกรในภาคต่างๆ และผู้ประกอบการเพื่อกระจายรายได้ในช่วงวิกฤตในครั้งนี้ สิ่งของในถุงพระราชทานกำลังใจนอกจากเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆแล้วยังมีเข็มกลัดพระราชทานกำลังใจ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงออกแบบด้วยพระองค์เองเป็นรูปลูกโป่งรูปหัวใจสีเหลืองและสีม่วง และมีข้อความพระราชทานกำลังใจโดยทรงให้ความหมายในแบบพระราชทานกำลังใจว่า ลูกโป่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลและความสุข ลูกโป่งรูปหัวใจสีเหลืองและสีม่วงอัดเต็มไปด้วยกำลังใจจากเราทั้งสองส่งลอยไปพระราชทานกำลังใจด้วยความรักและความห่วงใยต่อทุกๆท่านให้มีกำลังกายกำลังใจที่จะเผชิญและผ่านพ้นวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ไปด้วยกัน ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆทุกประการเทอญ อีกทั้งยังมีน้ำพระราชฤทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความห่วงใยทรงเย็บเข็มกลัดให้ติดกับถุงพระราชทานด้วยพระองค์เองเพื่อไม่ให้เข็มกลัดพระราชทานกำลังใจหลุดหรือแยกออกจากกัน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยแพทย์บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ปฏิบัติงานในการดูแลรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดไปทั่วโลกอย่างใกล้ชิด โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กองงานในพระองค์จัดหาเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมทั้งสิ่งของที่จำเป็นต่างๆเพื่อพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องสำหรับใช้ในการดูแลรักษาผู้เจ็บป่วยโรคโควิด สิบเก้า ยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่แพทย์บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่ทรงห่วงใยและพระราชทานความช่วยเหลือมาโดยตลอด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวเนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาเริงวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทรงเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวเนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากวังไกลกังวลไปยังกรมการข้าวเกษตรกลางบางเขนกรุงเทพมหานครและหน่วยงานในสังกัดกรมการข้าวที่มีที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคอีกสี่แห่งได้แก่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกำแพงเพชรศูนย์วิจัยข้าวสกลนครศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรีและศูนย์วิจัยข้าวพัทลุง ทางนี้คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปีเป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติเนื่องจากเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบเก้า เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรไปทอดพระเนตรกิจการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และทรงหว่านข้าวในแปลงนาของมหาวิทยาลัย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงกำหนดจัดงานขึ้นทุกปี เพื่อประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของข้าว ในฐานะพืชที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยมายาวนาน และเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ เทคโนโลยีการผลิตข้าวแบบครบวงจร ตลอดจนสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวนา และเยาวชนชาวนาผู้สืบทอดการปลูกข้าวต่อไปในอนาคต โอกาสนี้มีพระราชดำรัส
ข้าวเป็นอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยทั้งประเทศ รวมทั้งพลเมืองของโลกอีกจำนวนหนึ่ง ข้าวจึงมีความสำคัญในฐานะเป็นอาหารหลักของมวลมนุษย์ แต่ที่มีความสำคัญยิ่งกว่าคือผู้ปลูกข้าว คือเกษตรกรทั้งหลายที่มาร่วมในงานนี้และที่ไม่ได้มา ท่านทั้งหลายมีความสำคัญในฐานะนะเป็นผู้ผลิตอาหารให้คนได้อิ่มท้อง มีร่างกายแข็งแรง มีความสำคัญที่ช่วยให้ชาติไทยเราพึ่งพาตนเองได้ในเรื่องอาหาร และมีความมั่นคงด้านอาหาร ในยามที่เกิดวิกฤตการณ์ใดๆ ก็ไม่ต้องกลัวว่าอาหารจะขาดแคลน เช่นในขณะนี้เกิดเชื้อโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิดระบาดไปทั่วโลก ในประเทศไทยก็มีความรุนแรงไม่ใช่น้อย การคมนาคมขนส่งทั่วโลกไม่สะดวกหรือหยุดชะงัก ถ้าเราผลิตอาหารเองไม่ได้ ต้องพึ่งพาจากภายนอกเป็นส่วนมาก ประเทศเราก็จะเดือดร้อนเพียงไร ผู้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว รวมไปถึงที่ปลูกพืชผักผลไม้ เลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหาร จึงสมควรได้รับการสรรเสริญว่าเป็นผู้ที่มีคุณแก่ประเทศชาติ และคนในชาติเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ท่านทั้งหลายยังเป็นผู้มีบทบาทสำคัญ ในข้อที่ช่วยให้เกิดความมั่นคงด้านอาหาร ที่โลกกำลังรณรงค์ให้เกิดขึ้น เพื่อขจัดความหิวโหยในหมู่ผู้ด้อยโอกาส สถานการณ์โรคระบาดในประเทศเหล่านี้ยังคงรุนแรง การพบปะกันจึงต้องจัดการในลักษณะนี้ ขอให้ทุกท่านระวังรักษาตัวให้ดีอย่าประมาท ทุกท่านพึงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันต่างๆ เพื่อความปลอดภัยทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น และเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม ขอให้ท่านทั้งหลายสมัครสมานสามัคคีกัน และมีกำลังใจที่จะผลิตข้าว รวมทั้งพืชสัตว์อาหารอื่นๆ ไม่ว่าจะผลิตขายหรือเพื่อบริโภคในครอบครัว ก็ถือว่าดีทั้งสิ้น เพราะแสดงว่าเราพึ่งพาตนเองได้ ปัจจุบันมีทหารในโครงการทหารพันธุ์ดีมาช่วยผลิตอาหารอีกแรงหนึ่ง ซึ่งก็สามารถทำให้ทำได้ผลดีและช่วยเหลือชุมชนได้มาก ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจ มีสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยอันตรายทั้งหลาย ขอให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั่วกันตลอดไป
ต่อจากนั้นได้ทอดพระเนตรนิทรรศการภายใต้แนวคิดวัฒนธรรมภูมิปัญญานำชาวนาสร้างสรรค์นวัตกรรมเป็นการรับชมนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆในรูปแบบเสมือนจริงหรือ Virtual Exhibition ไม่ต้องไปสถานที่จริงทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคได้แก่นิทรรศการความก้าวหน้างานวิจัยและพัฒนาข้าวการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่สำหรับการพัฒนาการผลิตข้าวในยุคเกษตร สี่จุดศูนย์ สถานที่จัดแสดงณกรมการข้าวกรุงเทพมหานคร นิทรรศการสาธิตการปลูกข้าวโดยใช้รถปักดำไร้คนขับและสาธิตการฉีดพ่นสารโดยใช้รถและอากาศยานไร้คนขับสถานที่จัดแสดงณศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรี นิทรรศการการใช้ชีวภัณฑ์เชื้อแบคทีเรียปฏิปักษ์เพื่อป้องกันโรคข้าวที่สำคัญสถานที่จัดแสดงณศูนย์วิจัยข้าวสกลนคร นิทรรศการกระบวนการปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยสถานที่จัดแสดงณกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวลานตาบัวจังหวัดกำแพงเพชรและที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตร นิทรรศการวิถีชีวิตชุมชนการทำนาริมทะเลสาบสงขลาหาดตำปำจังหวัดพัทลุงใช้เทคโนโลยีในการเพิ่มผลผลิตข้าวสถานที่จัดแสดงณศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงผู้ที่สนใจสามารถรับชมกิจกรรมต่างๆได้ทางระบบออนไลน์ผ่าน Facebook Fanpage Rice News Channel ไปจนถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสามารถรับชมงานในรูปแบบนิทรรศการเสมือนจริงหรือ Virtual Exhibition ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไรซ์เดย์ สองห้าหกสี่ ดอท คอม หลังจบงานกรมการข้าวจะนำเทปบันทึกการถ่ายทอดสดไปเผยแพร่ให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Rice News Channel ในช่วงบ่ายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาเริงวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โดยกรรมการสภากาชาดไทยประชุมอยู่ณห้องประชุมใหญ่อาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนสภากาชาดไทยกรุงเทพมหานคร โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิรายงานความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทยรายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการทางการแพทย์สภากาชาดไทย รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการโลหิต อวัยวะ และผลิตภัณฑ์ชีววัตถุ รายงานการดำเนินงานและการให้ความช่วยเหลือประชาชน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ และการจัดหาจัดสรรจัดบริการวัคซีนโควิด สิบเก้า สภากาชาดไทยเป็นองค์กรสาธารณกุศลดำเนินการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมตามหลักกาชาดสากล มีภารกิจหลักในการบริการทางการแพทย์และสุขภาพอนามัย บรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย บริการโลหิต และส่งเสริมคุณภาพชีวิต มีหน่วยงานทั้งในกรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ สภากาชาดไทยจะมีความพร้อมในการให้การสนับสนุนการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แก่ประชาชน ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เพื่อขับเคลื่อนภารกิจดังกล่าวให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนสามารถร่วมเป็นอาสาสมัครกับสภากาชาดไทย ในการสนับสนุนการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ สามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ โควิด สิบเก้า ดอท เรดครอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สอบถามสายด่วนหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก สี่ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า ค่ำวานนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระเจดีย์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานครทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปหลวงพ่อนาค ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศิลปะ ศิลาปางนาคปรกสมัยลพบุรี จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า วันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าหรือวันอัฐมีบูชาถือเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนวิสาขะหรือเดือนหกของไทย คือหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์หรือปรินิพพานได้แปดวัน วันอัฐมีบูชาเป็นวันสำคัญที่ชาวพุทธควรตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต การเกิดแก่เจ็บและตาย ล้วนเป็นสิ่งธรรมดาที่คู่กับมนุษย์ สัจธรรมเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรหนีพ้น ไม่มีใครหนีพ้น ดังนั้นการใช้ชีวิตในแต่ละวันจึงควรยึดหลักสุจริตสามในการปฏิบัติตน ได้แก่กายสุจริต วจีสุจริต และมโนสุจริต หมายถึงการประพฤติดีทั้งทางกายวาจาและใจ อยู่ในทำนองคลองธรรม ไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เป็นเครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศชนิดอัตราไหลสูงแก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อให้ใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กองงานในพระองค์จัดหาเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ซึ่งเป็นเครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศชนิดอัตราไหลสูงเพื่อพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศสำหรับใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่มีปัญหาระบบการหายใจจำนวนมากขึ้นในขณะนี้ ในวันนี้ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการมีการจัดพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการจำนวน สิบสอง เครื่องดังนี้ โรงพยาบาลสมุทรปราการจำนวน หก เครื่องโรงพยาบาลบางพลีจำนวน สี่ เครื่องและโรงพยาบาลบางบ่อจำนวน สอง เครื่องโดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปราการผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางพลีและรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางบ่อข้าราชการและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเข้าร่วมในพิธีอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ วันนี้ณโรงพยาบาลพระจอมเกล้าอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีนายแพทย์เกรียงศักดิ์คำอิ่มผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีจำนวนสิบเครื่องประกอบด้วยโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจำนวนแปดเครื่องและโรงพยาบาลชะอำอำเภอชะอำจำนวนสองเครื่อง การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้จะช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพการทำงานของแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาพยาบาลและลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ลดลงจะสามารถนำไปใช้งานในภารกิจใหม่ต่อไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลต่างๆสำหรับใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระราชานุมัติเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน ห้าร้อยสี่สิบ เครื่อง เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆสำหรับใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น โดยพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลทั่วทุกภาคของประเทศไทย โดยในวันนี้ที่โรงพยาบาลกระบี่ จังหวัดกระบี่ พันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีรับมอบ เครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทาน เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลกระบี่จำนวน แปด เครื่อง โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกระบี่เข้าร่วมพิธี อย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ จังหวัดกระบี่มีโรงพยาบาลสนามสองแห่ง คือโรงพยาบาลสนามโกเมน และโรงพยาบาลสนามกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบห้า ณ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า สะสมจำนวน สามร้อยเจ็ด คน รักษาหายแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน อยู่ระหว่างการรักษา สามสิบสาม คน ไม่มีผู้เสียชีวิต วันนี้ที่โรงพยาบาลระยอง จังหวัดระยอง นายแพทย์สุกิจบรรจงกิจ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลระยอง พร้อมคณะผู้บริหารโรงพยาบาล รับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทาน เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลระยอง จำนวนสี่เครื่อง ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น มูลนิธิชัยพัฒนาขอเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้เพื่อจัดสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์ และการพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดา บัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม เพื่อป้องกันแพทย์บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วย เมื่อแพทย์พยาบาลปลอดภัยคนไข้ก็ปลอดภัย สภากาชาดไทยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเพื่อประกอบอาหารพระราชทานนำไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ที่อาคารอเนกประสงค์สนามฟุตซอลมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ ว่าที่ร้อยตรีปรีชาพลับน้อยปลัดจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทานให้แก่ผู้แทนจากอำเภอแม่เปิ่นอำเภอตาคลีเทศบาลนครนครสวรรค์และอำเภอเมืองนครสวรรค์รวมจำนวน สามพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ชุด ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อประกอบอาหารพระราชทานนำไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ จากนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมผู้สูงอายุยากไร้และไร้ที่พึ่งในพื้นที่อำเภอตาคลีจำนวนสามรายพร้อมมอบอาหารพระราชทานและชุดทานน้ำใจคู่ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทานและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาทในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกหกสี่ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเชิญเงินพระราชทานไปมอบให้แก่วัดปทุมวนารามเพื่อสมทบในโครงการกล่องอาหารปันสุขช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่วัดปทุมวนารามเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่วัดปทุมวนารามเพื่อสมทบในโครงการกล่องอาหารปันสุขซึ่งวัดปทุมวนารามได้จัดทำโครงการกล่องอาหารปันสุขสนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในการช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยจัดทำอาหารกล่องนำไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่เขตปทุมวันที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งมอบให้แก่เจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ณหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เขตปทุมวันอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่าเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร บุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมกันประกอบอาหารกล่อง ห้าร้อย กล่องนำไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เขตจตุจักรที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์สำนักการแพทย์เขตบางคอแหลมและที่ศูนย์บริการวัคซีนอาคารจามจุรีเก้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ในแต่ละวันจะมีบุคลากรหมุนเวียนมาบรรจุอาหารและนำส่งโรงพยาบาลในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันเป็นการสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาโดยมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีน้ำใจให้กันโดยเฉพาะในยามที่คนในชาติประสบปัญหาต่างๆซึ่งสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้น้อมนำมาเป็นหลักในการดำเนินงานส่งผลให้บุคลากรนักศึกษาและนักเรียนมีความเป็นผู้ให้และมีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่น
หนึ่ง สอง สาม
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ